ในเรื่องราวของมะอาอูเนี่ยที่หลวงพ่อเสกพระเนี่ยมันเป็นคาถาประจำในการเสกเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มันมีในตำราของเขา
อืม
เนี่ยเคยเห็นไหมยัน108พวกอะไรก็มีคาถาของเขา
อืม
ก็เอาศึกษามาจากภาษาขอมเดิมเขานะ
อืม
ที่หนังสือหนังหาก็เพราะอะไรที่เขาเรียกว่าหนังสือหนังหา
อืม
บางคำก็ต้องหาเอา
อืม
อย่างนี้นะ
อืมแล้วก็ในการปลุกเสกก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่าพระอายุเยอะแล้ว
ใช่
อืม
คล้ายๆก็
อืม
ถ้ามากเข้าไปมันจะ เมื่อย
อืม
ทำให้เราทรมานเหมือนกับโยมเอาพระมาทรมาน
อืม <laughs> หลวงพ่อครับหลวงพ่อให้พรญาติโยมหน่อยครับที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ที่ดูรายการอยู่ครับ
ขอ อำนวยพรชัย ลูกหลานทุกๆคน ที่มีโอกาสมาร่วมงาน ในการพุทธาภิเษกวันนี้ ด้วย การพุทธาภิเษก ครบรอบอายุ70 ปีของท่านครูบากฤษณะ อินทวันโน นาสมแห่งตโนดอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ขอให้ลูกหลานทุกๆคนได้มีโอกาสมาร่วมด้วยช่วยกัน แล้วว่ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันจะเป็น สายตรงสายอ้อมต่างๆนั้นลูกหลานญาติไกลก็ดีใกล้ก็ดี คือพี่น้องท่านสาธุชนชาวพวกของเราทุกหมู่เหล่า ทั่วประเทศของเราหรือต่างประเทศ ถ้ามีโอกาสก็มาร่วมด้วยช่วยกัน หรือมาไม่ได้ก็ส่งใจมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพื่อให้การ ทำงานของเราเป็นไปด้วยความสวัสดีมีชัย ในการพุทธาภิเษกก็ถือว่าเป็นนิมิต มงคลอันดีอย่างยิ่ง ในการครบรอบอายุ70 ปีของท่านครูบากฤษณะอินทวันโนของพวกเราที่เรารู้จักกันดี ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศหรือต่างประเทศ เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มาร่วมด้วยช่วยกัน หลวงพ่อเองก็มีโอกาสมาร่วมด้วยช่วยมากันอธิษฐานจิตเหมือนกัน ก็ขอให้ทุกคนต้องมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า ในภาวะนี้ก็คือเราทุกคนต้องมีกำลังใจ วัตถุมงคลเหล่านี้เป็นกำลังใจหนุนให้เราทุกคน มีความแข็งแกร่งและแข็งแกร่ง เราทุกวันต้องมีความแข็งแกร่งทั้งใจด้วยกายด้วย ถ้ามีแต่กายแข็งแกร่งแต่ใจอ่อนแอไม่ได้ต้องมีวัตถุมงคลก็เสริมไป ให้ใจแข็งแกร่งยิ่งกว่าหินอีก จะต่อสู้กับความทุกข์ความยากความลำบากนะเรียกว่า จะทุกข์ก็พอทนจะจนก็พอไปได้นี่คือขออำนวยพรชัยลูกหลานทุกๆคนไกลก็ดีใกล้ก็ดี ให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลในสิ่งที่ตนปรารถนา โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
แล้วหลวงพ่อครับให้หลวงพ่อเมตตาให้พรญาติโยมในช่วงเข้าพรรษาครับ
เงินทองนะครับก็ได้มอบเงินให้เป็นจำนวน 40,000
ให้
โอ้
บาทเอาไปทำบล็อกแล้วก็แผ่น
ข้อคิด
จะมีอะไรล่ะเนาะชีวิต
มูลค่านะครับจึงเป็นที่มาที่ไปของ
ชีวิตอย่าเพิ่งแพ้อะไรง่ายๆ
เหรียญรุ่นนี้
นะ
นะครับ
ถ้าไม่สู้ก็คือแพ้มีแค่นั้น
แล้วก็ พอแบบออกมาแล้วเนี่ยโอ้โห
แพ้ชนะไม่รู้ก็สู้ไว้ก่อนถ้าเราสู้เรายังมีโอกาสที่จะชนะนะก็ขอให้เราทั้งหลายได้
พระเดชพระคุณครูบาชอบมากๆนะชอบมากๆนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์เนี่ยชัดเจนนะครับก็คือ
ต่อสู้กับชีวิตในวิกฤต
จะนำเงินนะครับไปสร้าง
ในสถานการณ์ต่างๆชีวิตมันต้องสู้อยู่แล้ว
สถาบันพัฒนาชาวพุทธ
นะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ
สองครับ นำไป นะฮะ
ในหน้าที่การงานให้มีอายุวันนะสุขภละ
บูรณะ กุฏิ คณะห้า วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารนะครับ
แล้วก็อย่าลืมเหรียญรุ่นนี้ นะพระเดชพระคุณท่านมีเจตนาที่จะสร้างบริหาร
กราบ นมัสการถวายความเคารพพระอาจารย์เข็มขอแม่
พระพุทธศาสนาท่านพระราช
เดินทางมาถึงแล้วนะฮะคุณเจนะครับนิมนต์พระอาจารย์เข็มเข้ามาด้านในเลยนะฮะ
วัชระ ศรีมาพรนะรองเจ้าคณะจังหวัดก็ถือว่าเป็นที่เคารพนับถือ ร่วมกันแล้ววันนี้เกจิอาจารย์หลายรูปนะก็เป็นมงคลชีวิตถือว่าเป็นมงคลชีวิต
ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณเจ้าหน้าที่จากสำนักพุทธด้วยนะครับนั่ง
อ้าวก็ขอเจริญพร
ขอความ
ทำหน้าที่รับจองวัตถุมงคลแล้วก็
สุขความเจริญจงบังเกิดมีแด่ท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้
แจกพระด้วยนะครับขอบคุณ คณะสงฆ์ทุกรูปนะครับ
อาตมาภาพพระราชวชิรศรีมาภรณ์
ที่มาช่วยงานนะครับจุดจองพระนะฮะรับจองพระอยู่ทางด้านขวามือของผมนะฮะ
รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาวัดพระนารายณ์ วันนี้อยากจะบอกข่าวอันเป็นมงคลเป็นบุญเป็นกุศล
ปากทางเข้าเลยนะฮะแล้วก็จุดรับพระก็เช่นเดียวกันนะครับเสกเสร็จนะฮะหลังจากเสกเสร็จนะฮะ
แด่ท่านทั้งหลาย ที่ มาร่วมในงาน
มารับพระได้เลยนะฮะ
ปลุกเสก
เสกเสร็จรับพระได้เลยนะครับ
เหรียญ รุ่นประวัติศาสตร์ของ
ไม่ต้องรอนะครับใครที่จองไว้รับได้เลยนะครับ
พระครูวินัยธรสุรเดชอินทวันโน ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระนารายณ์มหาราชหรือที่เราเรียกว่าครูบากฤษณะอินทวันโนนั่นน่ะ ท่านมีอายุครบ70 ปีในปีนี้ท่านมีดำริว่าอยากจะทำเหรียญเป็นที่ระลึกเป็นประวัติศาสตร์ของชีวิตเอาไว้จึงใช้คำนี้ว่าเหรียญรุ่นประวัติศาสตร์ จงเจริญเงินทองเพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ในไทยก็ดีต่างประเทศก็ดีเนี่ยได้
ครับยินดีต้อนรับ
นำไปเป็นที่ระลึกแล้วก็ติดเนื้อติดตัวเพื่
ผู้จัดการฝ่ายสินเชื่อของเอ็มลิสซิ่งนะฮะแล้วก็
อความมั่นใจในการที่จะไปปฏิบัติภารกิจตางๆวันนี้ได้อาราธนาพระเกจิอาจารย์ที่เป็นเกจิอาจารย์ที่มีบารมีต้นๆของจังหวัดนครราชสีมา
ธน่ชาติด้วยนะฮะคุณต่อง นะครับ ยินดีต้อนรับนะฮะ ผู้บริหาร The Bee House Advertising
นะมาปลุกเสก
น้องเบียร์นะครับอดีต
ปกติหลวงพ่อครูบาจะทำแล้วก็จะปลุกเสก
นะครับโปรดิวเซอร์ของกันตนา
เป็นชุดๆรูปเดียวเป็นอธิษฐานจิตแต่วันนี้หลวงพ่อได้อาราธนาพระเกจิมาร่วมทั้งหมด7รูปเพราะนั้นเหรียญรุ่นนี้จึงเป็นเหรียญที่จะเป็นประวัติศาสตร์เพราะว่าเราสร้างเป็นจำนวนจำกัดและเสร็จทำพิธี ทุบบล็อกนะจะไม่ให้ใครมาเพิ่มมาเติมนะให้มันเป็นความสำคัญนะเพราะนั้นถ้าโยมทั้งหลายที่ดูอยู่อยากจะจองอยากจะร่วมทำบุญก็ติดต่อกับเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆที่เขามีอยู่นะเพราะว่าหมดแล้วหมดเลย
ครับให้พรญาติโยมครับ
นะ ก็ขอให้ทุกท่านที่ดูอยู่เนี่ยได้
ก็ยินดีต้อนรับนะฮะ
มีความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่
แอดมินนะฮะ
คิดทำพูดขอให้ประกอบไปด้วยความดี
ศูนย์ข่าวผู้ใหญ่แถลงนะครับ
มีความปรารถนาสิ่งใดที่เป็นความสำเร็จแก่ชีวิตของตัวเองนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ประสบ
ตอนนี้ก็จะมีคนในวงการบันเทิงวงการผู้สื่อข่าวมา ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ
ความสำเร็จโดยเร็วด่วน
เริญพรอาตมาภาพพระครูโกวิทกิติสารเจ้าคณะอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นความโชคดี ในปี 2566 ซึ่งได้ มาร่วม งานปลุกเสก ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของปีนี้เพราะว่าท่านเจ้าคุณ ศรีราชวชิรศรีมาภรณ์เห็นว่า สามเสือมาอยู่ด้วยกันก็อยากจะให้มานั่งอธิษฐานจิตด้วยกันเพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณท่านเชิญชวนให้บูชาเหรียญซึ่งเป็นเหรียญ70 ปีของครูบากฤษณะซึ่งเป็นครั้งแรกที่ท่านทำอย่างเป็นกิจจลักษณะเรียกว่ามีครูบาอาจารย์มาร่วมพุทธาภิเษกทั้งหมด7รูปก็ถือว่าเป็นมหามงคลอันใหญ่หลวงเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ถ้าปรารถนาอยากจะหาที่พึ่งเบื้องต้นก็คือหาเหรียญหลวงพ่อครูบากฤษณะรุ่นนี้ไปก่อนแล้วเราก็ย้อนเข้าไปหาที่พึ่งภายในคือทางใจเพื่อจะได้ที่พึ่งทั้งสองประการจะได้ไม่ผิดพลาดในการมีที่พึ่งเพราะฉะนั้นอาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน มีความสุขมีความเจริญและก็มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยและก็มีความสุขในชีวิตตลอดปีและก็ตลอดไปขอเจริญพร
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับท่านร้อยตำรวจตรีพสุธรอุทัยวีดำรงนะครับวันนี้ 19 สิงหาคมนะครับ
วีดอน
2566 ณ อาสมครูบากฤษณะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้ในเรื่องราวของการจัดสร้างวัตถุมงคลครูบากฤษณะช่วยบอกในเรื่องราวของความศรัทธาครูบาหน่อยครับมาเจอครูบากฤษณะได้ยังไง
ครับก็ได้ยินชื่อเสียงท่านมานานนะครับครูบากฤษณะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติ
อืม ครับ
ชาวจีนชาวมาเลชาวฮ่องกงไต้หวันนะครับมาให้ความศรัทธาท่านมาก
อืม ครับ
บังเอิญนะครับผมช่วงผมเข้ามาได้รู้จักกับท่านพระราชวชิระศรีมาภรณ์
ครับ
ซึ่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา
ครับ อืม
อยู่วัดพระนารายณ์มหาราชนะครับก็ได้ทราบว่าครูบากฤษณะเป็นผู้ช่วยเจ้าวาด
อืม เอ้า
วัดพระนารายณ์มหาราชด้วย
ครับ
ครับแล้วผมก็ได้ติดตามท่าน พระราชวชิระมากราบคารวะ
ครับ
ก็มาเห็นความ พูดง่ายๆว่า ท่านเป็นคนที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติเข้ามา
อืมอืม อืม
ในช่วงเย็นๆเนี่ยจะหมุนเวียนกันมาตลอดนะครับมารับวัตถุมงคล
โอ้โห อืม
เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ย รู้สึกว่าเอานำไปใช้แล้ว เขาบอกว่าเขาแบบ
มีประสบการณ์
มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรพี่
เรื่องเมตตาโชคลาภเมตตาโชคลาภ
โชคลาภ แล้วในส่วนตัวของพี่ตอนนี้พี่ทำงานอะไรอยู่ครับ
เมื่อก่อนรับราชการเป็นตำรวจครับ
อ้าวเหรอ
ตอนนี้มาทำธุรกิจ
เหรอ
ส่วนอิสระ
เออ
นะครับในส่วนของดูแลสุขภาพ
อ่า
แล้วก็ความสวยความงาม
อืม
ในส่วนของยูไลท์
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วธุรกิจที่กำลังทำอยู่งานที่กำลังทำอยู่พอมาบูชาวัตถุมงคลแล้วมาศรัทธาครูบากฤษณะดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
เอ้าเหรอ
ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับดีขึ้นมันเหมือนกับว่า มันได้เปิดโลกทัศน์ นะครับได้ช่วยเหลือผู้คนเช่นเดียวกับ
อืม
ครูบา
อืม
นะครับได้แผ่เมตตาไปให้ บุคคลหลากหลายประเทศนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกัน
อืม อืม
ครับบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าครูบากฤษณะคือใครนะครับลอง search เข้าไปดูใน
อืม
YouTube นะครับหรือว่าในเพจก็จะมีนะครับลองเข้าไปดู
อืม อืม ครับ มีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครับเกี่ยวกับเรื่องครูบากฤษณะ
ครับก็ อยากฝากนะครับว่าประเทศไทยเรายังมีพระเกจิอาจารย์นะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ซึ่งมี ความเมตตานะครับแล้วก็ถ้าใครได้ เช่าบูชาหรือเช่าหาเอาไปเป็นวัตถุมงคลไว้กราบไหว้บูชานะครับก็จะมี สิริมงคลกับตัวเองแล้วก็ อาชีพการงานครอบครัวดีขึ้นนะครับดีขึ้น
ครอบครัว อืม อืม
ซึ่งเป็นทางด้านจิตใจอีกด้านหนึ่งครับก็อยากฝากทุกท่านนะครับ
ครับ อืม อืม
ครับขอบคุณครับ
ให้มากราบครูบากฤษณะ
ครับมากราบครูบากฤษณะครับถ้ามีโอกาสผ่านมาผ่านไป
ครับ
นะครับที่อาสมตโนด โนนสูงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับท่านอยู่เป็นประจำเลยครับครับ
ครับ สาธุพี่
ครับครับขอบคุณครับคุณโอครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่กุ๊กตัวกลมอารมณ์ดีนะครับหนึ่งในผู้จัดสร้างวัตถุมงคลครูบากฤษณะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโอครับแม่
โอ้โหพี่กุ๊กนักจัดรายการ
ครับ
วิทยุ เกี่ยวกับเรื่องราวของการบอกบุญนะครับมีทั้งนักร้องช่างศักอะไรโอ้มาเยอะแยะมากมาย
บอกบุญครับ ใช่ ครับ คือเป็นคนชอบทำบุญ
อ่า
เราทำในฐานะที่เราเป็นลูกศิษย์เราทำในฐานะที่เราไปกราบขอเป็นลูกบุญธรรมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ครับ
อืม อืม
อย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกัน
วันนี้ก็เหมือนกันวันนี้ได้ยินว่ามีการปลุกเสกวัตถุมงคลครูบากฤษณะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเนื่องจากว่าพระเดชพระคุณ ครูบากฤษณะอินทวโนนะได้เดินทางไปที่สถาบันพัฒนาชาวพุทธ
อืม
53 ไร่มีเนื้อที่ 53 ไร่
อืม
ในบ้านสัตราชตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ไปหาหลวงพ่อเจ้าคุณ ตอนนั้นยังเป็นพระศรีหาราชสมาจารมุนี
อืม
รองเจ้าคณะจังหวัดแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นพระราชวชิระศรีมาภรณ์ นะครับได้ไปกราบ แล้วก็ได้ถวายเงิน
อืม
ให้พ่อเจ้าคุณเนี่ย40,000 เอาไปทำบล็อกแล้วก็ให้ไปทำเหรียญรุ่นจงเจริญเงินทอง
ครับ จงเจริญเงินทอง
ครับผมเพื่อที่จะนำเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมาช่วยสร้างสถาบันพัฒนาชาวพุทธยังประโยชน์ให้กับชาวพุทธนะฮะทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่ทั่วประเทศนะทั่วโลกเพื่อที่จะใช้สำนักงานเนี่ยอาคารเนี่ย เกี่ยวกับคำบอกเล่าคำสอนของพระองค์พระพุทธเจ้า นะครับแล้วก็นำเงินส่วนหนึ่งมาบูรณะกุฏิ คณะ5ที่วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารครับ
โอ้โหวัตถุประสงค์นี่ก็ดีมากๆแล้วชัดเจนเจตนาการสร้างก็ชัดเจน
ชัดเจน ชัดเจน นะครับ ครับการสร้างชัดเจน
แล้วนี่ได้ยินว่าวัตถุมงคลมีการทำลายบล็อกด้วย
ทำลายบล็อกถือว่าเป็นรุ่นประวัติศาสตร์ครบรอบอายุ70 ปี
ครับ
นะเป็นรุ่นประวัติศาสตร์ตรงไหนประวัติศาสตร์ที่ ตัวท่านครูบาเองเนี่ยไม่เคยนะไม่ใช่ไม่เคยคือไม่ได้สร้างวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นเหรียญโลหะหรือจะเป็นเนื้อผงนานมากหลายปี
หลายปีแล้ว
นะครับแล้วก็ในวันนั้นก็ และให้ถ่ายรูปหันข้างของครูบาและเอาตัวนี้ไปทำ
อืม
บล็อกเหรียญ
นี่เป็นเหรียญหันข้างรุ่นแรกหรือเปล่า
ไม่ใช่รุ่นแรกครับ
อืม
แต่เป็นรุ่นแรกที่เป็นครบรอบอายุ70 ปีเป็นประวัติศาสตร์ ที่มี พิธีพุทธาเทวาภิเษกแบบตำราโบราณ
แบบตำราโบราณ
ใช่มีเกจิมานั่งปลุกเสก
เกจิแต่ละท่านนี่เป็นใครบ้าง
เป็นครั้งแรกโอ้โหสุดยอดมากถือว่ารวมเกจิรุ่นใหญ่เมืองโคราชเลยก็รวมนั่งปลุกเสก
อืม
แล้วก็ขาดไม่ได้เลย
ครูบากฤษณะ
ครูบากฤษณะอินทวันโน
ทำไมครูบากฤษณะนี่ถึงเป็นที่เคารพศรัทธาของทั้งชาวไทยและ
โอ้โหเพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ยชาวต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องราคาโดยส่วนใหญ่แรกเริ่มเขาสนใจว่าไอ้ที่คุณโฆษณาว่า
ชาวต่างประเทศล่ะพี่
ทำแล้วเนี่ยใช้แล้วเนี่ยมันดียังไง ถ้าเอาเข้าไปใช้แล้วเกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดปาฏิหาริย์ให้กับตัวเขาเองเท่าไหร่เขาก็เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยของครูบากฤษณะอินทวโนเนี่ยซึ่งรู้กันในสายเทพ
อืม สายเทพ
ขอได้ไหว้รับ
ขอได้ไหว้รับ
นะฮะเอาไปใช้ทั้งคนไทยและต่างชาติเนี่ยใช้แล้วสำลิดผลในสิ่งที่ขอ
อืม
จึงนิยมกันทั่วโลก
ครับแต่ก็คือคนที่นับถือแล้วก็คนที่ศรัทธาในวัตถุมงคลท่านก็ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยขยันตั้งใจทำมาหากิน
นะซึ่งเป็น ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
โอ้โห อยู่ในศีลในธรรมนี่คือบารมีวัตถุมงคลส่งเสริม
โอ้โหยิ่งได้เร็วเลยฮะยิ่งได้เร็วเลยฮะ
อืม
แล้วก็ จงยอมรับ ในผลกรรมที่ขอในทางที่ดีก็ได้รับกรรมดีขอในทางที่ไม่ดีก็อาจจะสำลิดผลแต่ก็จงยอมรับในผลกรรม
ครับ
ที่ขอ
อืมวัตถุมงคลที่จัดสร้างนี่มีเนื้ออะไรบ้าง
ก็มี ทองคำสร้าง10 เหรียญ
ครับ
เนื้อเงินมีเนื้อเงินลงยา999 เหรียญทำไมจึงต้องมีสีเดียวสีแดงเพราะครูบากฤษณะอินทวโนเกิด
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ จึงเป็นลงยาสีแดงสีเดียว
โอ้โห
นะแล้วก็ชุดกรรมการ3 เหรียญโอ้ถูกมากนะฮะใส่กล่องกำมะหยี่สวยๆ3 เหรียญเนี่ยชุดละ 1,999 บาท
อืม
นะเขาก็มี นวะแก่เงิน มีทองแดงซาตินนี่หลายคนชอบ
อืม
แล้วก็มีเนื้อตะกั่ว
อืม
หลังเรียบไม่ตัด เนื้อตะกั่วหลังเรียบเนี่ย999 เหรียญแล้วก็เนื้อตะกั่วหลังเรียบไม่ตัดปีกสร้างแค่99 เหรียญแต่ในวันนี้ เราจะประมูลเลข1ถึงเลข9เท่านั้น
เท่านั้นวันนี้จะมีการประมูลด้วย
มีการประมูลด้วย
มีการทำลายบล็อกด้วย
ที่สำคัญเสกเสร็จทุบบล็อกมีเหรียญแจกในงานและเหรียญแจกไม่มีในใบจอง
โอ้โห ครับ คนที่ยังไม่ได้จองก็ยัง
ใครที่มาแจกทุกคนครับ
แจกทุกคน ก็วันนี้คนเริ่มเยอะแล้วก็จะใกล้พิธีเสกแล้ว
ครับ ครับ
มีอะไรจะฝากบอกท่านผู้ชมไหมครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลแล้วก็เกี่ยวกับบารมีของครูบากฤษณะ
ครับก็อยากจะบอกว่า เหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชวชิรศรีมาภรณ์ตั้งใจทำให้เป็นประวัติศาสตร์จริงๆเพราะว่าใช้การปลุกเสกตามตำราโบราณมีเกจินักปลุกเสก มีการทำลายบล็อกและ มีเหรียญแจกในงานนะครับแล้วโดยเฉพาะเกจิเนี่ย แม้แต่ตัวครูบากฤษณะท่านเองเนี่ยยังออกปากว่าหายากมากนักที่จะรวมเกจิ เหล่านี้
ใช่
มานั่งรวมตัวกัน
ใช่ใช่
นะครับ
อาจารย์ทองอาจารย์ประทวนอาจารย์เข็มโอ้โห
ถ้าใคร ใช่ แล้วโดยเฉพาะเนี่ย
อาจารย์คูณวัดบัลลังก์
ในวงการสงฆ์เนี่ย
อ่า
เขาตั้งฉายาสามเสือคือ หลวงพ่อทอง ขอไปให้คือท่านเจ้าคุณพระราชวัฒนศรีมาภรณ์ พระครูกวิทกิตติสาร อาจารย์ประทุนนาคแก้วเกิดปีเดียวกันเป็นสหายธรรมกันเขาเรียกว่าสามเสือ
อ้าว สามเสือปีขานนี่เพราะว่าหลวงพ่อประทวนปีขาน
ใช่ครับ ใช่
9 เดือน 9 ท่านเกิด
ใช่ คือท่านเป็นสหายธรรมกันมาตั้งนานแล้ว
ปีขาน ครับ
เขาจึงเรียกว่าสามเสือและกว่าสามเสือจะมารวมตัวกันยิ่งยากและยากมาก
อืม
ต่างคนต่างมีกิจนิมนต์ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่และเกจิใหญ่ๆเมืองโคราชโอ้โหสุดยอดมาก
โอ้โหครับ
ถ้าใครพลาด
อืม
ก็ นะ
นะก็รอครั้งต่อไปแล้วกัน
ครั้งต่อไปไม่รู้ว่าจะได้นิมนต์มารวมตัวกันได้ขนาดนี้หรือเปล่านะ
ขอบพระคุณครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โมทนาสาธุครับพี่
ครับสาธุเช่นกันครับสาธุครับ